ยังว่าตั้งร้านเร็วอยู่ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นยามเช้าวันอาทิตย์ที่จังหวัดศรีสะเกษบ้านผมเองนี่แหละ วันนี้ผม Theiywtamtawan ก็จะพาเพื่อนไป ทานมื้อเช้าวันอาทิตย์นะครับผม บรรยากาศก่อนฝนตกเลยเนี่ย อากาศครึ้มมากเลย อันนี้ก็ประมาณแปดโมงเช้านะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปกิน ข้าวมันไก่ตอนสูตรไหหลำครับเพื่อนๆ ถึงร้านแล้วครับเนี่ย ร้านก็อยู่ทางมาศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษเลยครับ เส้นเดียวกับศาลหลักเมือง หรือไปรษณีย์ครับ จะเป็นเส้นเดียวกันเลย เป็นถนนเทพานะครับ ร้านจะตั้งอยู่บริเวณถนนเทพาเลยเพื่อนๆ นี่ครับ เจ้าเก่าข้าวมันไก่ตอนสูตรไหหลำ แต่ก่อนเขาก็จะขายประมาณธรรมดา สามสิบ พิเศษ สี่สิบ ครับ แต่ตอนนี้ก็ปรับราคาขึ้นหน่อย แต่ก็โอเค เพราะร้านนี้ถือว่าให้ปริมาณ เยอะนะสำหรับผมนะ ที่ค่อนข้างจะกินจุพอสมควร ร้านเขาก็จะมีเนี่ยครับ มีข้าว ขาหมู หมูแดงหมูกรอบก็มีนะครับ ข้าวราดแกงก็มี ถูกปากทุกอย่างเลย แต่ก็ข้าวมันไก่เนี่ยก็ถือว่าเป็นเมนูหนึ่งที่ผมแนะนำเพื่อนๆมาชิมได้เลยนะ ปริมาณโอเคเลยแหละ เยอะเลย สามสิบห้าบาท วันนี้ผมก็จะสั่งเป็นข้าวมันไก่รวมนะครับ คือจะใส่ทั้งหมูแดง เอ่อ ทั้ง ไก่มันแล้วก็ไก่ทอดไปเลยครับผม ดูดิ น่ากินมากๆเพื่อนๆ โอเคครับผม แสดงว่าตั้งร้านเร็วอยู่นะครับเนาะ
โอ้ วันนี้ตื่นสาย เสาร์อาทิตย์ยิ่งไม่ค่อยมีแรงบันดาลใจ
อ๋อนี่ถือว่าสายเลยใช่ไหม
สาย
<laughs>
เสาร์อาทิตย์คนตื่นสายแม่ค้าก็อยากตื่นสายด้วยเหมือนกัน
ใช่อยู่ยิ่งอาทิตย์ที่เขาหยุดนะครับ ยิ่งเห็น
โอ้ย นั่งตรงไหน
วางเลยครับ
แต่ของมามันเยอะมีอะไร
นั่นนะครับ
ช้าอะไรกินธรรมดาอยู่ ฟังเลยกันกลับบ้าน
โอเคจ้า มากินข้าวมันไก่สูตรไหหลำกันเพื่อนๆ ยามเช้าศรีสะเกษครับ หาของกินวนไปครับผม นอกจากเมนูข้าวมันไก่ก็มีข้าวราดแกงนะ ผมเคยมาถ่ายแล้วแหละ ร้านนี้ผมเคยมาถ่ายครั้งหนึ่งแล้ว มาถ่ายข้าวราดแกง เขาก็อร่อยครับ แต่วันนี้ก็จะมาแนะนำเสนอเมนูข้าวมันไก่ครับ การเดินทางมาร้านนี้ก็ไม่ยากนะเพื่อนๆ ก็มาเส้นถนนเทพาเลยครับผม ร้านก็อยู่บริเวณเดียวกับ ร้านข้าวราดแกงผดุงมิตร หรือตรงข้ามเยื้องๆไปก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเพิ่มผลครับ ไม่ไกลจากไปรษณีย์เมืองศรีสะเกษ ศาลหลักเมืองศาลกลางครับผม ถือว่ามาไม่ยากครับเพื่อนๆ อยู่ ริมถนนเทพาเลยครับ ตอนนี้ผมก็เบิ้ลข้าวราดแกงต่ออีกจานครับเพื่อนๆ ถ่ายรีวิวครับ ไม่ได้ตั้งใจกินเลย <laughs> แซ่บๆกันไปเพื่อนๆ ข้าวราดแกงก็ บอกให้คุณพี่แกเอาข้าวลดลงนะเนี่ย เพราะเดี๋ยวผมกินไม่หมด โอเคครับ แซ่บๆกันเพื่อนๆ ไงก็ฝากกดติดตามช่อง Theiywtamtawan ด้วยนะครับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม แชร์กันครับของกินศรีสะเกษบ้านเรา โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปถัดไป สบายดี